คนเล่นรถฮาร์เลย์เก่าเนี่ยเลิกเล่นไปเยอะมาก เพราะว่าไอ้ซื้อเนี่ยมันก็ซื้อได้หมดแหละทุกคนอ่ะพอมันเล่นไม่สนุกอ่ะมันก็จอดทิ้ง ซึ่งรถฮาร์เลย์ปีเก่าเนี่ยถ้าเล่นจริงๆอ่ะแล้วแบบเราทำอะไรไม่เป็นเลยอ่ะไม่สนุกเลยถึงบอกต้องทำเองเป็นถึงจะสนุก บางทีมันเป็นอะไรแค่นิดๆหน่อยๆอ่ะแล้วเราต้องคอยยกไปที่ร้านยกไปที่ร้านอย่างเงี้ยเอะอะโทรหาช่างไปตาโทรหาช่างช่างเขาไม่มีเวลาไป ช่างเขาก็ต้องทำอะไรของเขาอ่ะ ผมเพชรมรรคผลหรือว่าเพชรพายกล้อ เมื่อก่อนสื่อนะเมื่อก่อนมันไม่มีเกาหลีญี่ปุ่นอะไรพวกนี้หรอกมันก็จะมีแค่อเมริกา Big Cinema นะ Big Cinema หนังที่มันเอามาฉายก็หนังอเมริกันมันก็จะเป็นเนี่ยฮาร์เลย์รถอเมริกัน chopper สากศึกมันก็อยู่ในนั้นหมดอะเด็กๆมันเห็นมันก็แปลกใหม่อะนะมันไม่เหมือนบ้านเราอะรถมันก็ไม่เหมือนผู้คนมันก็ไม่เหมือนสไตล์อะไรมันไม่เหมือนหมดอะแล้วก็พอโตขึ้นมาก็ MTV มากอะไรมากก็เพลงแหละ MP Clothing เนี่ยเริ่มทำกับพี่ชายพี่ผมไผ่คือเราอยู่ใน พวกเสื้อสเก็ตเสื้ออะไรพวกนี้เห็นเมื่อก่อนเราซื้อของนอกเข้ามาไงแล้วเราอยากจะมีเสื้อไว้ใส่กันเองอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยก็เลยทำแบรนด์ขึ้นมาทำกับพี่ชาย2คน น่าจะอายุประมาณ 30ขับฮาร์เลย์เป็นฮาร์เลย์ตัว100 ปีเราก็เริ่มศึกษาว่าโอเคฮาร์เลย์มียังไงบ้างเราก็ไปถูกใจกับ chopper old school มันจะใช้เครื่องฮาร์เลย์ที่ค่อนข้างเก่าเก่ากว่าปี 2000 ลงไปอะผมก็เลยไปซื้อ Shovelhead มาคันหนึ่งก็เป็นฮาร์เลย์ปีเก่าซึ่งรถฮาร์เลย์ปีเก่าเนี่ยถ้าเล่นจริงๆอ่ะแล้วแบบเราทำอะไรไม่เป็นเลยอ่ะไม่สนุกเลยบางทีมันเป็นอะไรแค่นิดๆหน่อยๆอ่ะแล้วเราต้องคอยยกไปที่ร้านยกไปที่ร้านอย่างเงี้ยมันไม่สนุกไงมันก็ต้องทำเองต้องพอรู้อ่ะเปลี่ยนหัวเทียนเป็นล้างคาบูเป็นตั้งไฟเป็นอะไรประมาณเนี้ยมันต้องเป็นอ่ะถ้าจะเล่นให้มันสนุกอ่ะนะก็เลยเริ่มแล้วทำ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 เริ่มจากตรงนั้นแหละ AMP Custom นี่ก็เริ่มจากทำฮาร์เลย์เก่าเนี่ยแหละคันนั้นทำมาสุดท้ายผมใช้แค่เครื่องกับเกียร์ที่เหลือ สร้างใหม่หมดก็คืออย่างเฟรมอย่างเงี้ยผมก็ใช้เป็นเฟรม custom ซึ่งเป็นเฟรมแบบไม่ใช่เฟรมสต็อกจากโรงงานนะก็เป็นเฟรมแต่งข้างหลังจะไม่มีโช้คอะไรอย่างเงี้ยเป็นเฟรมหลังแข็งก็คือมันเป็นของแต่งที่ผมเลือกใส่เข้าไปหมดเลยบางชิ้นส่วนที่มันก็ต้องทำต้องสร้างขึ้นมาเราก็ทำที่บ้านนี่แหละแล้วเราก็ตั้งเป็น AMP Custom ขึ้นมา ผมเนี่ยเป็นอู่ custom ที่เอาแต่ใจนิดนึงบางทีมันถ้ามันไม่คลิกกันอ่ะผมก็จะไม่ค่อยอยากทำอันนี้นิสัยเสียเลยก็ต้องมองว่ารถที่เขาอยากได้เป็นแบบไหนกับรถที่เขาเอามาเป็นแบบไหนมันต้องเปลี่ยนอะไรบ้างถ้ามันแค่ปรับแต่งอย่างเงี้ยมันก็ง่ายแต่บางทีถ้ามันถึงขั้นต้องเปลี่ยนโครงเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นงานใหญ่ก็ต้องมาดูกันอีกว่าเขาอยากได้ขนาดไหน 80% เลยเพื่อนหมดเพราะว่าแค่เพื่อนเอามาให้ทำมันก็ไม่มีเวลาทำอย่างอื่นแล้วว่าคนอื่นมาให้ทำอ่ะเรากลัวเขาไม่เข้าใจไงว่าแบบบางทีมันรอนานมันไม่ใช่งานที่ผมนะบางทีมันเป็นอะไรที่มันต้องสร้างอย่างเงี้ยผมต้องไม่ให้โรงกลึงสร้างผมรวมร่างให้มันได้แต่ว่าบางชิ้นส่วนที่มันต้องสร้างผมก็ต้องพึ่งที่อื่นไงส่วนนั้นมันต้องเริ่มจากตรงนั้นน่ะเชื่อมั่นผมประมาณนึงก่อนนะ อู่ custom แต่ละอู่อ่ะมันก็จะมี อารมณ์ของอู่นั้นอยู่แล้วของผมเนี่ยอะสีผมจะเป็นสีพื้นอะสีไม่มี metallic ไม่มีเกล็ดไม่มีรูไซส์ไม่มีมุกไม่มีอะไรผมจะเป็นสีเนี่ยชมพูก็ชมพูเลยแดงก็แดงเลยส้มก็ส้มเลยของผมแล้วผมก็จะใส่ character ของแต่ละคันส่วนมากนะอย่างอันเนี้ยของคันนี้ของยัดใช่ไหมลูกเขาชอบ T-Rex อย่างเงี้ยเขาก็เรียก T-Rex มาผมก็จะหารูป T-Rex ที่มันเหมาะกับคันเขามาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างยัดก็เลือกเนี่ยเลือกมาสีแดงมันยังบ่นผมเลยมันบอกสีส้มเนี่ย เถียงกันอยู่เนี่ย
ถือว่าแพงไหมรถปิกอัพ
แพง คือมันถูกก็ได้ถ้าเราใช้ของถูกไงพอเล่นไปเรื่อยๆอ่ะเล่นไปเรื่อยเวลามองอ่ะยิ่งเล่นลึกๆนะของถูกซื้อไม่ได้เหมือนเกงยีนอ่ะพอรู้เยอะนะไอ้นี่ก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้ก็ต้องไปซื้อแพงๆยิ่งรู้เยอะก็ยิ่งเหนื่อย จริงๆผมจะบอกให้ว่าฮาร์เลย์เนี่ยถ้าเกิดเครื่องมันใหม่ขึ้นมาหน่อยอ่ะตั้งแต่ twin cam ขึ้นมาแล้วกันตั้งแต่ปี 2000 ขึ้นมาเครื่องมันจะไม่กลมแบบนี้รถเนี่ยนะทุกอย่างเราเปลี่ยนได้หมดเราแต่งได้หมดแต่หน้าตาเครื่องมันแต่งไม่ได้ 2-3 ปีหลังเนี่ยอย่างฮาร์เลย์ถ้าเราจะทำ custom เพื่อไปประกวดนะโอ้โหยิบย่อยแบบถ้าทำเพื่อสนุกอะ ยากเพราะมันใช้เงินเยอะมากแต่ถ้าเกิดคุณเป็นอู่อะคุณทำเพื่อชื่อเสียงแล้วมันมี income กลับมาอย่างนั้นมัน work ไง รถบางคันเนี่ยแค่ผมรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนเนี่ยแค่ขับไปดูก็มีความสุขเลยนะขับไปดูไปเห็นเหมือนเรารู้ว่าโอเคไอ้คันนี้อยู่ที่นี่อยู่ที่ใครขายไม่ขายอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ก็มีความสุขแล้วก็คือมันอะไรมันก็ไม่ได้มีทั่วไปนะพวกเนี้ยใช่ไหมมันน้อยมากอะที่จะแบบอยากจะมาเจอบนท้องถนนก็น้อยมากอยู่แล้วและยิ่งไปเจอแบบรถที่มันอยู่ตามบ้านตามอะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้นเห็นแล้วจะตื่นเต้นมากบางทีแค่ไปดูบางทีไม่ต้องซื้อก็ได้นะแต่ก็ไปดูก็มีความสุขแล้ว
รถคันที่ custom แล้วชอบสุด
จริงๆผมก็ชอบทุกคันนะที่ชอบในใจมีผมชอบ The Red Toy ของเพื่อนผมชื่อติก็เคยอยู่แก๊งเดียวกับผมนั่นแหละเป็น vice president ผมคณะของเขามาให้ผมทำถ้ามาจอดกับพวกนี้ไม่เหมือนพวกนี้เลยอ่ะเพราะว่าผมเอาหลายอย่างมาผสมพวกนี้คือ โอ s คูลใช่ไหมอันนั้นแบบผมผสม Chicano เข้าไปด้วย เป็นสไตล์ที่ผมคิดขึ้นมาเองเลยดีกว่าอ่ะก็คือมันยังไม่เคยเห็นใครทำอ่ะนะผมก็ทำของผมขึ้นมาเองเพราะเราชอบโอ s คูลด้วยแล้วก็ Chicano ด้วยก็ผมเอามาผสมในคันนั้นนะชอบแต่มันชอบแต่ก็หนักเหมือนกัน2 ปีกว่ากว่าจะเสร็จ เพชรพายกล้อก็คือผมเนี่ยแหละก็คือทำ YouTube เกี่ยวกับสิ่งที่ผมชอบแหละก็คือจะเป็นพวกรถอเมริกันฮาร์เลย์รถซิ่งอะไรประมาณนี้ครับมันก็จะเกี่ยวกับอะไรที่มันเป็นล้อนี่แหละ เริ่มถ่ายคลิปเลยเนี่ยตอนนั้นก็คือเหมือนโควิดด้วยตอนผมทำรถสไลด์แล้วก็แบบว่าบางคันเราอยากจะถ่ายเก็บไว้อะนะไว้ดูไว้อะไรอย่างเงี้ยโมเมนตัมอะเขามาถ่ายผมเขามานั่งไปกับผมเลยขับรถสไลด์วันหนึ่งอะไรเงี้ยผมทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยมันก็จะมีคอมเมนต์บางคนบอกว่าอยากให้ผมทำช่องอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิด ไม่งั้นก็ถ้าเกิดผมยกคันไหนน่าสนใจผมก็ถ่ายไปด้วยอะไรแค่นั้นเอง
ทำ custom มา10 ปีแล้วพี่คิดว่ามันมีส่วนสำคัญในชีวิตอะไรพี่บ้าง
ส่วนสำคัญเหรอมันก็ทำให้ผมเป็นผมเนี่ยแหละผมชอบมันอ่ะมันก็เติมเต็มกันมากกว่าผมก็พูดไม่ถูกกันนะ <laughs> เพราะรถ custom มันก็คือตัวตนของเราอ่ะมันใส่ความเป็นเราเข้าไปอ่ะรถพวกเนี้ย คือผมต้องการแค่ว่าเหมือนตื่นมาผมได้เจอกับพวกมันเลยอ่ะผมได้ทำรถอะไรอยู่หน้าบ้านเนี่ยนั่นก็คือโอเคกับผมมากแล้วว่าแค่นั้นก็มีความสุขแล้วไม่ได้อยากได้มากอะไรกว่านี้เท่าไหร่
ชื่อเสียงอะไรไม่
จริงๆไม่ได้สนใจเลย <laughs> มันไม่ได้เป็นอาชีพที่เราใช้สร้างเงินอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วมันสนองความชอบผมมากกว่า ผมก็ยังวนเวียนอยู่กับเรื่องรถเนี่ยแหละ ยังไงถ้าเกิดผมทำอะไรที่เกี่ยวกับรถอะผมก็จะใช้ AMP Custom เนี่ยแหละสมมติผมเลิกเล่นฮาร์เลย์นะเลิกขี่ฮาร์เลย์แล้วผมไปทำรถอเมริกันจริงจังผมก็ใช้ AMP Custom อยู่ AMP Custom ของผมก็คือมันเกี่ยวกับล้อเกี่ยวกับรถนะผมว่าจนวันตายอะเพราะเราชอบอันนี้นะมันก็คงอยู่กับผมไปตลอดแหละ